ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของแม่น้ำปั่น
วันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด ห้า กับ เก้า ฟัน เก้า เจาะ ศูนย์ห้า ห้าเก้า และ เก้าศูนย์ ชุด สาม ตัว ศูนย์ห้าเก้า ตัวกัน หนึ่งแปด และ เก้าแปด
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำปั่น บารมีเทวดา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ